มื้อนี้ตามมาหาจารย์บ้อบครับ หาอยู่หากินคือเก่าคือเดิม มื้อนี้สิพามาหากะปูเขียดทราย เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับว่าสิได้หรือบ่ได้ ไปครับ มาหาเบิ่งครับ สิได้หยังแน่มื้อนี้ มาก้าน ไป หากินยังไง ไปครับพี่น้อง กะปู เดี๋ยวมาเบิ่งสิได้หลายบ่หลาย เจอกับเซียนบิ๊กครับ ไปจ้า ไป
ตัวน้อย ทอดเด้นี่ แม่นบ่วะ คือเห็นสองตัว เช็ค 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 ตัวเดียว
ใส่ แก้ว เดี๋ยวมาผลงานครับ
ใส่ทอด ใส่ทอด
ใส่ดู
นี่ สามแล้ว
สามตัวพี่น้อง เอา
นี่ไปแล้ว
ไปแล้วเขียด บ่ได้เห็นนะครับมื้อนี้ ตาลาย
นี่อาจารย์ โอ้
นี่มันไกลเรียบร้อย นี่ตัวนึงนี่
สอง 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 ตัวนู้นก่อน ตัวนู้น ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ตัวใกล้ก่อนแล้วเนาะ
เอาตัวใกล้ก่อน ไป ดำเนินการไปเรียบร้อย จึ๊บ ได้บ่ ได้บ่ แก้ว ดำเนินการไปให้เรียบร้อย แก้ว นั่น มันเป็นไปตัว ไป จัดไป
เอาอยู่บ่เขียด
เอาหมด โอ้ย กินขาดคุณมื้อนี้ ใส่ ไม่ยังไงนี่ แอะ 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 เอาลงไป
มันโดด
เอาลงไป
ทิ่มบ่
บ่แล้ว เอาใส่คู่เลย
เนาะ นี่อีกตัวหนึง เกือบเนาะ
ใส่อีกแล้ว
โอ้ ตาคุณบ่มาแล้ว
นี่พี่น้อง กึ๊บ เรียบร้อย ใส่
นี่ดิ
ธรรมดาซะที่ไหน ใส่มาดู
ก็ได้อยู่
เดี๋ยวครับพี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวเจอจารย์บ๊อบบัดนี้
ซักไว้รถนี่ฮะ
ไปเลยเด้อจารย์บ๊อบบัดนี้ นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ ยิ้มเปื่อยอยู่นี่ ไปใส่แล้วบัดนี้ เนี่ยครับพี่น้องนี่ เนี่ย
การจับกุมด้วย
ใส่เลยในสูงๆครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ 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 เนี่ย กึ๊บ เนี่ย พี่น้อง ลงลุยเลยบัดนี้ เห็นแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง หนึ่งตัว เว้ย หนึ่งตัวไหมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา หนึ่ง หนึ่งเนาะครับ สอง สามตัวพุ่นแล้วคุณว่า เหมือนเดิมยัดใส่กระเป๋า เดี๋ยวสิมาเบิ่งในกระเป๋าผมนี่หลายปานใดเด้อ
นอนเล่นนะครับ
พี่น้องเอ้ย เนี่ย หนึ่งตัว
แถวนี้มันหลายแต่ว่า
เปียกหมดนะครับพี่น้องเอายัดใส่กระเป๋านี่
มันบนใบไม้พี่ บางทีมันแอบอยู่นะมันอยู่ใต้
กระปูมันสิอยู่ในร่องนี่ครับมันลงอยู่ในร่อง ไอ้ร่องอย่างนี้นะครับร่องพักเนี่ยมันจะเป็นพัก แบบนี้ครับ
หนึ่งตัว
นี่ครับเนี่ยมันจะร่องพักแบบนี้เนี่ย นี่ผมเห็นแนมเห็นแล้วนี่เดี๋ยวผมจะจกมาให้เบิ่งนะมือเปล่าเนี่ยนี่ เดี๋ยวผมจกมาให้เบิ่ง เนี่ย เนี่ยครับพี่น้องเห็นบ่จกมาแล้วนี่ แต่ละหนึ่งตัว
ครบหมอวะ
ครับ สิประมาณนี้ครับไม้
ขึ้นมาฝั่งเลย
นี่ครับไม้น้อยๆครับนี่ทีมงาน ริมขอบสระ
กูก็ได้วะ
เอ้าเนี่ย ใส่พอดีอัน ทอดครับ นี่ครับพี่น้องอยู่ประมาณนี้ครับปู พอดีกิน หลายแท้
มองนี่หลาย
เนี่ย การไปเขาเห็นมั้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เนี่ย
ก็พัดอยู่ห่างกันโพดฝ่ามือจากบ่ฮอด
ประมาณนี้ครับกระปู ตอนนั้นยังบ่ลงเลยเห็นบ่พี่น้อง ยังบ่ลงเลยฮะ ขนาดว่าไปจับตัวหนึ่งเนี่ยยังบ่ลงอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเห็นบ่ เนี่ย ปั๊บนี่เห็นบ่นี่เรียบร้อย หนึ่งตัว เนี่ยยัดใส่กระเป๋านะครับบ่มีแงงขออนุญาตยัดใส่กระเป๋าครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งครับในกระเป๋ามันได้จักตัว ครับนี่ กระปูมันสิอยู่อั่น ใส่อันพักแบบนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวเสื้อไปเบิ่ง เห็นป่ะ
ยังมีอีกเลยนี่ มันขุ่นอยู่ที่เด้
กอดอ้อรออยู่นี่เดี๋ยว
มันจะได้ไหม
ขออนุญาตพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิจะหลายบ่มื้อนี้ ปึ๊บหลายแล้วได้แล้วครับพี่น้อง น้ำจากขุ่นเลยครับ เนี่ยมันอยู่แบบนี้ครับนี่นี่ให้เบิ่งนี่ เนี่ยกระปู เห็นบ่ อยู่แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสิได้บ่ตัวนี้ เนี่ย จับ เนี่ย ในการ นี่พี่น้องอยู่แบบนี้ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เนี่ย ปั๊บ เหี่ย ดึงขึ้นมา เอ้า กะปูน้อย ห่าแดกด่างมันนี่ เอาคือเก่า กะปูน้อยก็ได้ นี่ตัวนี้ เนี่ย ขออนุญาตเด้อ อึ๊บ เนี่ย หนึ่งตัว เอาพี่น้องมา ผมกับทีมงาน ไอ้ผมไปลงกันในกลางสระครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่ามันได้หลายบ่หลายครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับ ไป ผุ้นทีมงานอยู่พุ้น การอยู่พุ้น ไป เบิ่งผลงานมื้อนี้ มา เอาบ่เหี่ยวเด้อมื้อนี้ ได้การอยู่ครับ ได้การอยู่มื้อนี้ พอได้อยู่ แต่หน่อยก็เก่า ไป บ่ใช่ว่าการเขียดทรายครับ มันบ่แม่นเขียดทรายบาดนี้ เนี่ย ครับ บาดนี้ กะปูคือเก่าคือเดิม มาหา
ถอยอีกได้ไหม เออ
กะปูคือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้ บ่ใช่ว่าการเขียดทราย สุดท้ายได้กะปูคือเก่าครับ พี่น้อง บาดนี้ ผลงานครับมื้อนี้ โอ้ย ใจด้วยครับพี่น้องเอ้ย มา เฮาสิทอดได้บัดนี้ พอดีนะ โอ้ย แสบคิ้ว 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 ที่เตา ที่เตา ที่เตาเลย เนี่ย สดๆ ครับพี่น้อง ไต่ย้วยย้วยอยู่นี่ กดลงมาเลย ไป มาพี่น้องครับ มานี่ มาแล้วครับ มานี่
ถือให้ก่อนเนี่ย บ่มีแนวใส่
ตัวทอดแล้วบาดนี้ กินเลย กะปูมีน้ำอยู่แล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วมานี่
ไปแล้ว
สดมานี่ เนี่ย
เอาจานมาใส่ เอาจานมาใส่จะบอส
บ่มีจาน เอาจานที่จานน่ะ เบิดเลย
บ่ได้ล้างมันบ่นี่
โอ้ย หอมอีกแล้ว
เป็นไงพี่ แซ่บบ่
เหลืองๆ อยู่นี่
ใส่บ่รู้
เหลืองเพิ่ม ครับ
มันนะ
มันแบบ เนาะ
โอ้ นี่ทีเด็ด
ครับ เป็นไง เจ้าปูพูเหรอ ปูพูแม่เขา
เจ้าเบิ่งจั่งใด
อ๋อ เบิ่งจั่งใด
คุยมันนี่
มีคุยอีก
นี่ นี่
นั่นแหละ มันแซ่บนะ อันคลิป คลิป คลิป มันคือ
นั่นมันโดดไป จบ
สนุกไปอีก เกี่ยวไอ้ดี
ลูกปลามันแซ่บ
ทำต่อเหรอ มันนัวขึ้น จำ เขากินแบบนี้ บ่มีอะไรแล้ว
ได้การแก้ว